วันนี้รู้ไหมว่าเราจะทำอะไร
ทำอะไร
วันนี้นะคะเราจะมาเอาชีวิตรอด 99 คืน ในขวดโหล
มันมีขวดโหลด้วยเหรอ
ใช่ เป็นขวดโหลแก้วโอเคค่ะทุกค
มันเป็นยังไงนะ
น สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง khawhung ที่เรียกว่า khawhung ค่ะ วันนี้เรามีภารกิจที่ต้องทำคือ เราจะเอาชีวิตรอด 99 วันในขวดโหล เขาเรียกว่าขวดโหลไหม เป็นโดมแก้ว มา เราจะต้องช่วยเด็กให้ครบทั้ง 4 คน โดยใช้เวลาให้น้อยที่สุดนะ โอเค พี่อันต้องทำงานให้ว่องให้ไวเลยนะ เข้าใจไหม
ไม่มีปัญหา โอเคก่อกองไฟแล้ว
และเราก็จะอดตายในขวดโหลนั่น
เราไม่อดตายหรอก พวกเราเก่งอยู่แล้ว พวกเราเก่งมาก เชื้อเพลิง โอ้
เลเวล อ้าว
ไม่อัพเวลอะ
ไม่อัพ
มันยังไม่เพิ่ม ต้องไปหามาอีก
แต่ว่าเราเนี่ยสามารถไปหาโดมหิมะได้แล้วนะ ตอนนี้
เขาจะไปช่วยเด็กเลยนะ
ได้เลย อุ้ยมืดแล้ว
อุ๊ยมืดแล้ว
มืดแล้ว
มืดแล้วมืดแล้ว มืดแล้ว
ไอ้กวางมันจะออกมาแล้วสินะ คืนที่หนึ่ง
คืนที่หนึ่งมันยังไม่โจมตีเรา
อันดา
ฉันกลับบ้านมาแล้ว
เรามีความคิดดีๆแล้ว คือเราจะต้องหากระสอบ กระสอบไฟ
มันไม่มีอะสิ
เราจะต้องช่วยเอล แต่ว่าเราไม่มีเงิน
เด็กติดเชื้อปะ ปกติเด็กเป็นตัวสีเหลืองแบบนี้เหรอ
ใช่ ฉันไม่มีเท้ากระต่าย เอล3 ตัวอยู่รอบๆแผนที่
เดี๋ยวไปหามาให้ ได้แล้ว วางไว้ตรงพ่อค้าแล้วนะ
โอเค ได้เลย อู้ เท้ากระต่ายไม่ไฟ สีน้ำตาล ตอนนี้ลืมดูรสอาหาร เราหิวข้าวมากเลย เราห้ามเตรียมของเกินวันที่10นะ ตั้งแต่วันที่10ไปเนี่ย เราจะต้องเข้าโดมแล้วแหละ โอเคไหม
มันจะช่วยเด็กทันเหรอ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ช่วยไม่ทันหรอก โอเค เด็กคนที่สองช่วยแล้ว
เราจะต้องขยายกองไฟให้ใหญ่กว่านี้นะ เนี่ย มันเพิ่งเลเว
ก็หาเชื้อเพลิงสิ
ล4เอง
หาเชื้อเพลิงสิ
รู้ไหมว่าเราใช้เวลานานกว่าที่คิดอีก ตอนนี้ก็วันที่39แล้ว เราก็ยังอยู่นอกโดม รู้ไหมว่าทำไม คือทุกคนตอนแรกนะคะ พี่ข้าวหงคิดว่าจะเอาถุงเป็นถุงร้อนนะคะ สามารถใส่อาหารและสุกได้ทันที โดยไม่ต้องคาบแปลงผักนะ คือพี่หงวิ่งอ้อมแมปแล้ว ไม่ได้ถุงร้อนนะคะ เราได้อันนี้ ได้ตีศูนย์ ได้ที่ใส่เกาะสีเหลืองนะคะ ตรงแขนพี่ข้าวหงนี่คือเราไม่ได้ถุงร้อนเลย เพราะฉะนั้นพี่ข้าวหงก็เลยต้องหาไม้เพื่อจะคาบแปลงผักนะคะ มา พร้อมหรือยัง เราจะไปอยู่โดมแล้วนะ
โอเค
เราใช้เวลานานกว่าที่คิดอีก ว่าแต่โดมอยู่ไหนเนี่ย
โอเค ตามมาเลย
โอเค ฝั่งนี้สินะ อ๋อ เห็นแล้ว
ตามมาเลย
เห็นแล้ว เห็นแต่ไกลเลย
โอเคแล้วนี่คือบ้านหลังที่สอง่
ใช เราย้ายบ้านมาอยู่ตรงนี้แล้ว
เราจะเข้าไปอยู่ข้างในใช่ไหม
ใช่ เวนิโก้เข้ามาไม่ได้
จริงเหรอ
ไม่รู้ว่าจริงไหม
โอเคเข้าไปแล้วทำไมเราไม่ปิดประตูตรงนี้ด้วยอ่ะ
มันปิดไม่ได้ มันเปิดแล้วมันปิดไม่ได้ โอเคมาวางแปลงผักเลยเราห้ามออกไปจากตรงนี้เลยนะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้น
เฮ้ย แปลงผักวางในนี้ไม่ได้
ว่าแล้วเชียว ถุงร้อนไม่ได้
ถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องมาวางข้างนอกวางตรงนี้เลย
เราเก็บกินข้างนอกเอานะคะนี่
วางหน้า ใช่เก็บกินข้างนอก
กฎกติกามีอยู่ว่า ห้ามเหยียบพื้นหิมะตรงนี้นะ
ว้ายว้ายว้าย
ว้ายว้ายว้าย มันเข้ามา มันเข้ามาได้ไหม
ไม่ได้หรอก
ไม่ได้
มันเข้ามาไม่ได้หรอก
เราถ้าหากว่าเข้ามาเราก็จะยืนอยู่ตรงนี้
ใช่
ต้องมีแผนสำรอง แต่ว่า
ใช่
มันขวัญเราถึงนะ วิหมา หมา หมา
ปีนต้นไม้
มัน
ขึ้นบ้านแล้วเขาขึ้นบ้านแล้วเขาขึ้นบ้านอยู่บนบ้านอยู่บนบ้าน
เอ๊บ ว้ายโอ้ ว้าย
อยู่ตรงนี้มาตรงนี้ขึ้นมาบนหลังคาบ้าน
ขึ้นยังไงขึ้นยังไง ขึ้นยังไง
โดดใส่ต้นไม้โดดใส่ต้นไม้แล้วก็โดดมานี่
ว้ายล่วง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  ไม่ได้ โดดต้นไม้ไม่ได้ โอเค เรามีบันได
โอ้ย
มีบันได แต่บันไดมันวางไม่ได้ไง
หมาตุยแล้ว
โอเค เอาล่วงอีกแล้ว
โดด เหยียบโดดเหยียบต้นไม้โดดเหยียบตรงแท่นกลางๆมันอะแล้วก็โดดมันขึ้นมาบนบ้าน
ชึบ
โดดมาบ้านเออนั่นแหละ
อึบ โอเค เราปลอดภัยแล้ว ว้า มันขึ้นมาข้างบน
โอ้ย นี่แน่
เวนิโก้มันอยู่กับพวกคนป่า โอเค รอดูคืนหน้านะว่าเวนิโก้เนี่ยจะสามารถเข้ามาข้างในได้ไหม
เราก็จะอยู่ให้รอด
เราก็จะอยู่ในบ้าน
เราจะอยู่ให้ได้
แต่หมามันขึ้นมาได้ โอเค วิคืนนี้เป็นคืนกบด้วย
อือหือ
รอดไหม
รอดอยู่แล้ว มาหรือยัง
ฟ้าจะผ่าโดนเราไหม
ไม่โดนหรอกเราอยู่ในโดมเราปลอดภัย
หมา
มันทำอะไรเราไม่ได้หรอกมันขึ้นมาไม่ได้
ไฟของเราจะดับแล้ว
ไม่เนอะ
โอ้ คุณไม่ปลอดภัยอีกต่อไป แย่แล้ว
ก็มาดิครับ
แย่แน่ๆ
เรายังปลอดภัยอยู่นี่ไง
เวนิโก้ไม่มาเลย ไหนบอกว่าเป็นคืนกบไง
ก็เราอยู่ในนี้มันก็เลยไม่มาไงมันมองไม่เห็นเราเพราะว่าเราไม่ได้ออกไปข้างนอก
ปลอดภัยจากเวนิโก้ แต่ไม่ปลอดภัยกับหมา นะคะ
ปลอดภัยเพราะว่าหมาขึ้นมาไม่ได้
แต่หมาถ้าหากว่าหมามันขึ้นมาบนหลังคาล่ะ เราก็เห็นไหมนะเมื่อกี้มันกระโดด
มันขึ้นไม่ได้มันเกิดซ้อนกัน
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยหมาบิน
มันขี่กัน
โอเคเรียบร้อย
โอเค โอ้โห คืนต่อไปจะเป็นคืนที่ 99 แล้วสินะ
ไม่
ใช่ไหม
คืนต่อไปจะเป็นคืนที่95อีก2คืนถึงจะ99คืนนะจ๊ะ
โอเค พี่อันรู้ไหมคะว่า ในถุงใบนี้มีอะไร
ว่า
ให้ทาย
มีอะไร มีเนื้อ
ไม่ใช่
มีฟักทอง
เฉลย
เฉลย
นี่
แล้วไปจับมันมาทำไมอ่ะ
กลัวเหงาไงก็เลยจับมา นี่ไงหมามาแล้ว นี่ไง เห็นไหม
ขึ้นมาทำไม
นี่ไงนี่ไง นี่ไง
เอาเฮ้ยลงไป
นกกีวีหายไปไหนแล้ว
มันวิ่งหนีลงไปแล้ว
อุ๊ยอยู่นั่นไง เห็นแต่หนวด นี่ไง
อีกแค่คืนเดียว
ภารกิจของเราก็จะสำเร็จ 88 คูณ 9 โอ้โห อีกนิดเดียว อีก3วัน ที่แอบใหม่ของพี่ข้าวหุง พี่อั๋นคิดว่าพี่ข้าวหุงจะรอดไหม
เดี๋ยวก็ตุยอ่ะอยู่งั้นอ่ะ
หมามันไม่ถึงอยู่แล้ว ดูดิ ตั้งสูง
กวางมันจะถึงไง
โอ้โห มันเข้ามาไม่ได้หรอกกวาง
ทำไมกวางไม่มาวะเฮ้ยกวางมันเข้ามาได้
นั่น ว้าย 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 ไปล่อมันมาทำไม
เฮ้ยออกมาออกมา
ออกมาแล้ว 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 โอ้โห เอ้ย คืนสุดท้าย คืนสุดท้าย ไม่ ไม่ เข้าไป เข้าไปข้างใน เข้าไปอย่างนั้นแหละ โอเค โอเค
เฮ้ยรอด รอด รอดแล้ว
พี่โอ่งไม่รอด ว้า ทำไม ทำไม
ลืมไปว่าปืนไม่มีกระสุนยิงไม่ออกเลย
ทำไมไม่มีกระสุน ปืนเธอเป็นปืนเลเซอร์ไม่ใช่เหรอ
เขาถือปืนผิด
โอ้โห เหลือเวลากว่าจะเช้า เอาไงคลิปนี้ จะปิดคลิปแบบนี้จริงๆเหรอ
จบยัง
โอเคค่ะทุกคน สรุปก็คือ <laughs> เป็นเพราะพี่อั๋นเลย พี่อั๋นไม่รอด ต้องโทษพี่อั๋นคนเดียวโทษพี่อั๋น
มันจบแล้วครับนาย
คนเดียวเลย เหลืออีกแค่3วัน เราก็จะรอดแล้ว คืนที่ 99 โอเคค่ะทุกคน ถ้าหากว่าทุกคนเล่นแบบ safe ๆเนี่ย ก็คงจะไม่ตุยแบบพี่ข้าวหุงแล้วก็พี่อั๋นนะคะ คือตรงนั้นน่ะ ถ้าหากว่าเรายืนอยู่ตรงทางเข้าเวนิโก้ก็จะเข้ามาตรงนั้นแหละ ตรงทางเข้านะคะ ถ้าหากว่าเราเกาะอยู่ขอบๆหรือว่าอยู่กลางบ้านเนี่ย เวนิโก้ก็จะไม่สามารถเข้ามาได้นะ แต่เมื่อกี้พี่อั๋นออกไปข้างนอกใช่ไหม
ใช่
โอ้ผิดกฎอ่ะ
เขายังไม่ได้ออกเลยมันเกิดอยู่ข้างในเลย
เดี๋ยวย้อนดูคลิปก็ได้ โอเคค่ะทุกคน ถ้าหากใครชอบคลิปนี้นะ กดไลค์ กด Subscribe ช่องพี่ข้าวหุงด้วยนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย